สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับคนที่มีการขอเข้ามานะครับในกลุ่มนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าในงบประมาณเนี่ย ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเนี่ย ซื้อมือถือรุ่นไหนเนี่ย คุ้มค่าที่สุดนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาทำเป็นรีวิวสั้นๆของมือถือตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว redmi เค สามสิบ นะครับ แอล ที อี นะครับหรือว่าเป็น เค สามสิบ สี่ จี นั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดเคสนิดนึงนะครับคือตัวนี้เนี่ย ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งนะครับถือว่าเป็นมือถือที่ คุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะครับทำใจจะขายเนี่ยก็ขายไม่ลงสักทีนะครับ คือวันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดในเรื่องของ ข้อดีข้อเสียละกันนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เนี่ย คุ้มค่าข้อดีเนี่ยมีอะไรบ้างข้อเสียเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าซื้อเองใช้เองไม่มีการอวยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะมาพูดในเรื่องของข้อดีกันก่อนนะครับข้อดีข้อแรกเลยเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ย ประทับใจนะครับมากๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของ ตัวแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวแบตเตอรี่นิดนึงแล้วกันนะครับคือตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้งานมาเนี่ย โอ้สว่างไป นะครับตัวนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นหน้าจอแค่ แอล ซี ดี นะครับแต่ว่า ถามว่าความสว่างเนี่ยทำได้ดีไหมเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะสว่าง มากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่ใช้งานแบบธรรมดาไม่ได้เล่นกงเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับอยู่ได้สองวันสบายๆเลย Screen on Time เนี่ย หรือว่าเปิดหน้าจอเนี่ยอยู่ได้ประมาณสิบชั่วโมงได้นะครับแม้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะให้เรามาแค่ สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ก็ตามนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อ งบประมาณนี้อยากจะซื้อไปให้เด็กๆใช้ลูกๆใช้หรือว่าผู้ใหญ่ใช้เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ไม่อยากจะ ใช้มือถือหรือว่าซื้อมือถือที่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆนะครับมันจะต้องเดินไปชาร์จต้องเดินไปเสียบตูดมันเยอะอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เปลืองสิ้นเปลืองแรงมากกว่า ต่อมานะครับในเรื่องของกล้องนะครับก็อยากจะพูดถึงนิดนึงคือกล้องหน้ามันเนี่ยน่าเสียดายนิดนึงคือมันมีกล้องหน้ามาให้เป็นกล้องหน้าคู่นะครับแต่ว่าถามว่าใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกล้องเดียวแหละเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็น depth sensor นะครับตัวข้างหน้านี่ไม่ใช่ว่ากล้องไม่ดีนะคือกล้องมันก็ดีแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันให้เลนส์ ultra wide มาด้วยเนี่ยมันก็จะดีกว่านี้นะครับส่วน ในเรื่องของกล้องหลังดีกว่านะครับกล้องหลังเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ เซ็นเซอร์หลักเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านเมกะพิกเซลนะครับมีเลนส์ Ultra Wide นะครับแล้วก็มีเลนส์ macro มาให้ใช้ด้วย ถือว่าสำหรับคนที่เอาไปใช้ถ่ายรูปแบบไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็พวกโหมดเมิดมันเนี่ยก็ใช้ง่ายนะครับ สำหรับคนที่เคยใช้พวกเสี่ยวหมี่เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าโหมดมันก็เล่นกันง่ายเลยพวกนี้นะครับ เวลาจะถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ยโหมดออโต้ออโต้เขาก็ใช้งงใช้ง่ายเลย ส่วนข้อที่สองเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมันก็ กลับเข้ามาในเรื่องของตัวราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็ ที่ผมซื้อจำได้เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน ได้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ซื้อมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยราคามันก็ค่อนข้างลงมาแล้วก็จับต้องง่ายขึ้น แต่ว่า ถามว่ามันจะลงเยอะไหมเนี่ยมันคงลงไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหาซื้อค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ แล้วก็ชิปเซตเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชิปเซตที่ดีนะครับ เป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมตัวนี้เนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว ชิปเซตแบบนี้นะครับ กับค่ายอื่นๆเนี่ยราคาไม่ได้ราคานี้อย่างแน่นอน ส่วนข้อที่สี่เนี่ยเป็นความชอบของผมเองนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นฟีเจอร์ที่ เสี่ยวมี่เขาให้มาอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัว ไอ อาร์ Blaster นะครับ เราสามารถที่จะใช้เวลาเปลี่ยนรีโมทรีโมทนะครับ เปิดรีโมทรีโมทแอร์อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันทำได้ดี และฟีเจอร์ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Headphone Jack นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขายังให้ Headphone Jack เรามา เวลาที่อยากจะฟังเพลงเนี่ยไม่ต้องไปเสียบเจ้าตัว ยู เอส บี Type C นะครับ สามารถเสียบเจ้าตัว รูหูฟัง สามจุดห้า นี้แล้วก็ฟังได้เลยนะครับ เสียงออกมาดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เสียงออกมาดีทีเดียว ส่วนข้อดีข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นฟีเจอร์หลักที่เขาโฆษณา มานมนานมากนะครับ ของสำหรับเจ้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าตัว เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมเปิดแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยก็ เหลือเฟือแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดอยากจะให้แบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ได้นานเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าตัว หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกเพราะว่าดู ขนาดตรงนี้เขายังบอกเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า refresh rate ตรงนี้อยากจะเซฟแบตเตอรี่เนี่ยให้ไปที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้ความไหลลื่นเนี่ย เราก็ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีพวกโหมด auto ให้เราได้ใช้งานหรือว่าให้เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกเนี่ยเลือกได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองนะครับ แล้วแต่ชอบเลยสำหรับคนที่ชอบความไหลลื่นเนี่ย ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แน่นอนเราก็จะไม่พูดถึงข้อเสียเลยเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นคือข้อเสียเนี่ยที่ผมเจอมาเนี่ยสามข้อนะครับของเจ้าตัว Redmi เค สามสิบ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือข้อแรกเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มีการรองรับ ห้าจี นะครับ แต่ว่าด้วยราคาแบบนี้เนี่ย ก็ ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับสำหรับการที่ไม่มี ห้าจี แต่ว่าถามผมเองเนี่ยไม่มี ห้าจี ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่เพราะว่า มันก็ยังรองรับแค่ในบางพื้นที่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ใช้ ห้าจี เนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าเวลาใช้ไปแล้วเนี่ย เครื่องค่อนข้างที่จะอุ่นๆง่ายขึ้นนะครับง่ายกว่าเจ้าตัว สี่จี หรือว่า สี่จี plus นะครับ ส่วนข้อที่สองเนี่ยที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหานิดนึงเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของ ลำโพง นะครับลำโพงตัวนี้เนี่ย มันเป็นลำโพงที่ออกมาจากด้านท้าย อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเวลาที่ฟังเนี่ยเสียงมันก็อาจจะแห้งหน่อยนะครับไม่ได้มีความเป็นเบสไม่ได้มีเสียง ที่เป็นคนที่นักนักฟังเพลงเนี่ยที่เขาอยากจะได้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดว่าเสียบ รูหูฟัง headphone jack เข้าไปเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับฉะนั้นคือผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะฟังหรือว่าใช้มือถือตัวนี้เนี่ยในการเสพคอนเทนต์เนี่ยผมแนะนำเป็นเจ้าตัว เอาหูฟังนะครับเอาหูฟังไปด้วยหรือว่าเสียบฟังเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพเสียงนี่มันจะเทพมากๆแล้วก็ส่วนเรื่องข้อสุดท้ายนะครับที่อยากจะต้องพูดนิดหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการซื้อหามาใช้งานเนี่ย หายากนะครับเรื่องไอ้ตัวนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับคือมันจะต้องนำเข้าจากจีนหรือว่าต้องให้คนหิ้วมาเท่านั้นเองนะครับทำให้ เวลาซื้อขายเนี่ยมันไม่ค่อยมีในตลาดสักเท่าไหร่ต้องไปหาตามพวกมือสองมือสองมาใช้นะครับ เป็น เหตุผลหลักเลยที่ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันถ้าเกิดว่าหาซื้อได้นะก็เก็บไว้ก็ดีเป็นที่ระลึกก็ได้นะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่จะออกมาเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันอย่างตัว Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ของ redmi เค สี่สิบ ตัวนั้นก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยราคาเปิดมาเนี่ยมันคงไม่ได้ถูก เท่าตอนนี้หรือว่าแบบนี้นะครับงบประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเนี่ยตัวนี้เนี่ยยังเป็นคำตอบอยู่นะครับส่วน คนที่ถามมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าอยากจะได้งบน้อยกว่านั้นล่ะ มีตัวไหนแนะนำไหมเนี่ย ก็ ส่วนตัวผมเองนะถ้าเกิดแนะนำสั้นๆนะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Mi Max สาม นะครับตัวนี้ผมคิดว่ามันยังเป็นคำตอบอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับคนอยากดูรีวิวเต็มๆเนี่ยก็ไปลองหาดูกันได้หรือว่าเดี๋ยวผมอาจจะทำรีวิวเพิ่มได้อยากจะดูอะไรนะครับ